ป้าย่าทำไงดีเนี่ย ตัวแสบดึง NG ทิ้งอีกแล้ว แล้วปากก็แห้งด้วยอ่ะ ป้าย่าโอ้นี่มาถึงก็เก็บที่นอนทำความสะอาดให้คนอื่นเขาทำบ้างเถอะ จะดีดอะไรขนาดนั้น ป้าวันนี้หนูจะไม่รักลูกหนูวันหนึ่งแล้วนะวันนี้ตกลง
ทำไม เพราะอะไร
ก็ดูเดี๋ยว
ดื้อเหรอ
เผลอแป๊บเดียว วันนี้พ่อจ๋าเข้าไล่ ดึง NG ที่ออกไปแล้วป้า
เอาไปย่าดื้อกับแม่เหรอลูก
นะดูปาก
นะลูก
วันนี้ตกลงกันแล้วถ้าดึง NGT อยู่ก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ
ทำไมงั้นล่ะคะ
วันนี้พ่อไม่ได้คุยกันเลยวันนี้แม่ไม่รักหนูนะแม่ขออนุญาตไม่รักหนูวันหนึ่งได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ได้ไหม
แล้วหนูจะอยู่กับใครคะใครจะดูหนูล่ะคะ
วันนี้แม่ขออนุญาตไม่รักอ้วนวันหนึ่งนะแม่บอกก่อนนะ ว่าไม่ต้องมาสายเล่นเลยวันนี้ไม่ไหวแล้วลูก แต่เช้าเลย ป้าย่ามาเรียกให้กินนมพ่อจ๋ามาให้กินนมแล้วตอนนี้จะทำยังไงอะ
ทำไมล่ะคะ ทำไมหนูเลย
คนนี้ก็ดีด เขาแม่ลูกเขากำลังเครียดกันนี่ มาปลุกให้เคี้ยวกินนม ป้าย่ากับหมอปลานี่ต้องสลับกันแบบทรมานชีวิตหนูกับลูกนะ
ถึงเวลานะถึงเวลาถึงเวลา
อ้วน
ทำอะไรก็ให้ทันเขา
วันนี้แม่ขออนุญาตไม่รักหนูวันหนึ่งนะคะ ดึงอีกแล้วแล้วดู
ต้องให้ทันเขา
ป้ามือเขาไวมากตอนนี้
ใช่ก็ใช่เขาเริ่มโตแล้วไง
อ่ะ
เริ่มปรับเริ่มอะไรแล้วใช่ไหม
วันนี้เราตกลงว่าเราจะไม่รักกันหนึ่งวันนะเพราะว่าแป๊บเดียวแล้วทีเนี้ยจะกินนมยังไงหิวก็ต้องดูดปากแล้วนะคะ แล้วดูสิ ไม่มีสายอะไรอยู่แล้วดึงออกเฉยเลย แล้วสายอยู่ไหนคะป้า
นี่ไงบนหมอนนี่ไงใส่ใหม่แล้วค่ะอาบน้ำทีเดียวแล้วใส่เลยจบ
เขา เนี่ย
แค่นั้นแหละ
ถ้าป้ายาไม่มาตามปลุกให้ถึงเวลากินนม2 ชั่วโมงกินนมทีแล้วดูลูกทำอย่างนี้กับแม่ แม่ไม่ไหวแล้วค่ะ แม่ขออนุญาตไม่รักคนดื้อวันหนึ่งนะคะวันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ขออนุญาตไม่รักคนดื้อวันหนึ่งนะคะ ไม่ต้องหลบหน้าเลยวันนี้มีความผิดค่ะ แม่ไม่ไหวแล้วค่ะ นะคะ แม่น้อยใจเป็นเหมือนกันนะคะ หนูมีความผิดใช่ไหมคะ คุณพี่ย่าคะช่วยมานั่งก่อนได้ไหมคะจะดีดเลยขนาดนั้นคะ ลูก วันนี้แม่ขออนุญาตไม่รักนะคะ ทำอย่างนี้ดึงออกทำไมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวพี่ย่าไม่ทำอะไรแล้วบอก
ไม่ได้นะคะ คุณแม่จะมาอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะวันนี้ ขออนุญาตไม่รักค่ะ
ใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่ไหม
สงสัยเรื่องแต่เขาอยู่กับป้าย่านี่เขาจะเป็นอีกแบบนึงนะ จะเหมือนกับเป็นเด็กที่ดีอ่ะป้าย่าเป็นคนที่ทำอะไรไวมาก จะแบบว่าเปลี่ยนอื้อเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเพราะวันหนึ่งคนต้องช่วยค่ะ คนเดียวไม่ไหว
เราทำความผิดเราไม่กลัวอยู่แล้ว เราต้องสู้หน้าเขาหลบหน้าทำไม นะเธอ ขาเธอเนี่ย น้องแดงน้องแดงอ่ะเธอไม่ต้องหลบหน้าหรอกเธอ
พอเขามีความผิดเขาจะเป็นอย่างนี้เลย
สู้หน้าเขา
วันนี้แม่ขออนุญาตไม่รักหนึ่งวันนะคะ
ไม่ได้ค่ะ เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ไหวเลยค่ะ
นักเรียนนั่งตัวตรงๆ
เดี๋ยวรอพี่เจี๊ยบอีกคนนึง <laughs> อ้วน
ขอโยกเยก
อ้าว
ไอโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ
นี่
กระต่ายลอยคอ มาหางอกอดคอโยกเยก
เดี๋ยวต้องเตรียมอาบน้ำสระผมละ
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
อ้วน พอจะอาบน้ำทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยลูก
ทำไม
หา
ลูกมันเป็นยังไง
ใครคนผิด
เขาตีเรา
วันนี้ใครคนผิดคะ
เราทำผิดเปล่าลูก ผิดไหมลูกวันนี้ผิดเปล่า ไหนบอกสิผิดไหมหนูไม่ผิดค่ะ
ดู วันนี้พอเขามีความผิดเขาจะนิ่ง
แต่นิ้วหนูไปโดนอย่างเดียวค่ะ ไปเกี่ยวนิ้วเฉยๆค่ะ
บี้ดูสิ
หนูไม่ได้ดึงนะคะ บอกพี่ลูกหนูไม่ได้ดึงค่ะ แม่ขา
ใส่ทุกวันแม่กลัวหนูทรมานไงคะลูก
เวลาสงสัยมันลำบากอะลูกเอ้ยมันเจ็บ
เจ็บทั้งคน
ใส่
เจ็บคนที่โดนใส่ แต่คนที่ใส่น้ำตาร่วงกันหมด เร็วเดี๋ยวพี่ย่ามารอนวดให้หนูต้องนวดจริงๆอะวันละ4 ชั่วโมงเลยนะคะว่า
ดึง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 
เห็นไหมดูคนเรา ดูคนเรา เดี๋ยวดูนะ แม่ขออนุญาตไม่รักหนึ่งวันนะคะ เศร้า ดูเด็ เศร้า
Sorry sorry
แม่วันนี้แม่ขออนุญาตไม่รักนะคะ
Sorry sorry
ดูเดี๋ยวดูเขานะ
อโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอมาหางอกอดคอโยกเยก
ดูความฉลาดของคน
อโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอมาหางอกอดคอโยกเยก
เขาฟังเสียงว่าถ้าเกิดแม่อยู่เขาจะเศร้าต่อนี่เขาแอบฟัง ถ้าแม่ไม่อยู่เดี๋ยวเขาจะเล่น
ใช่ไหม
เขามองไม่เห็นแล้วอะ
บอกแม่
แม่
หนูอาบน้ำ
ตาบอกแม่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวหนูเงียบ
อ้าวแม่ไปไหนแล้วล่ะ แม่หายไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว แล้วที่กอย่าอยู่คนเดียวเหรอ อ้าว หนูเล่นกับใครคะ หนูเล่นกับใครคะลูก หนูเล่นกับใคร เล่นกับพี่ผู้หมีน้อยเหรอ คุยเขารู้เรื่องไหมเนี่ย เนี่ยเขามีหูเนี่ย เขามีหูสองข้าง นี่เขามีหูอยู่สองข้าง แม่ไปไหนเนาะ แม่ไปไหนนะ ฮะ แม่ไปไหนลูก แม่ป้าไปไหน แม่ป้าไปไหน แม่ป้าอยู่ไหม เรียกซิ เรียกแม่ป้าก่อน เร็ว เรียกแม่ก่อน แม่ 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 แม่
เดี๋ยวดูนะคะ วันนี้แม่ขออนุญาตไม่รักนะคะ ดูสีหน้า แสดงได้ไหมคะเนี่ย เป็นไง เมื่อกี้แม่ไม่อยู่ยิ้ม เป็นไงความฉลาดของอ้วนฉัน วันนี้ดึงสาย NG ทิ้ว วันนี้
ไม่อยากใส่ใช่ไหม
วันนี้วันที่ 17
ถ้าหนูไม่อยากใส่ หนูต้องหัดดูดนมให้ได้ 1 ออนซ์อ่ะ
ไม่ต้องทำตัวน่ารัก
ไม่ใส่แล้ว ให้ดูดนม
วันนี้แม่ขออนุญาตไม่รักนะคะ เศร้า
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เศร้า
ทำไมอย่างนั้นล่ะ จะไม่รักหนูได้ยังไง แล้วหนูจะอยู่กับใคร
อ่ะป้า เดี๋ยวหนูไปเตรียมน้ำอุ่นให้เขาก่อนนะ อ่ะป้า เดี๋ยวหนูเอาไปข้างนอกก่อนนะ อ่ะป้าอยู่กับน้องนะ เดี๋ยวหนูแบบเตรียมน้ำก่อน
โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลายค่ะ อุ๊ย ปลาหางอ่ะ อะกะเธอโยกเยก โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยค่ะ มาหางอ่ะ กะเธอโยกเยก โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยค่ะ มาหางอ่ะ กะเธอโยกเยก ลองให้ปล่อยอยู่คนเดียวสิ
อ้วนจ๋า อาบน้ำลูก ดูเขานะ
ถอดเสื้ออาบน้ำเลย สระผมด้วย ฉี่เต็มแล้ว
ความแสบพยายามจะง้อแม่ไง เราเอาเท้าไว้ใกล้ เอาเท้าออกก็เอาเท้าเข้ามาใกล้ รักแม่ไหม จะดื้ออีกไหมคะ ลูกดึง NG ทิ้วออกค่ะ แล้วหนูก็งอนเขา หนูบอกวันนี้ขออนุญาตไม่รัก 1 วัน เขาทำเศร้า แล้วพอหนูเดินออกไปข้างนอก บอกป้าย่า แต่หนูนั่งอยู่นะ บอกว่าหนูออกไปข้างนอก แล้วก็พอหนูบอกว่าหนูไม่อยู่ เต้น เต้น พอหนูเข้ามา แม่มาแล้วแม่ขออนุญาตไม่รัก เศร้า
แล้วใส่ยังไง
อ่ะ พอเสียงพ่อมา อุ้ยหันฟึบเลยเสียงพ่อ เป็นพี่เล็กอีกที
ลูกสาว ลูกสาว
อาบน้ำทีเดียวเลย ใส่ทีเดียว
อาบน้ำก่อนพ่อ พ่อ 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 พ่อ